The Voice Thailand 2024 กับการ Battle สัปดาห์สุดท้ายลุ้นใครจะถูก steal เป็นสิทธิ์สุดท้ายในรายการ The Voice Thailand 2024 สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายในรอบ Battle กับผู้เข้าแข่งขันกลุ่มสุดท้ายที่กำลังรอผลการตัดสินชี้ชะตาว่า พวกเขาจะได้ไปต่อไปรอบน็อกเอาท์หรือนี่จะเป็นโชว์สุดท้ายบนเวทีนี้ กับโอกาสที่จะได้รับสิทธิ์การ steal จากโค้ชเหลือเพียงสิทธิ์เดียวเท่านั้น ชวนลุ้นกันต่อในสัปดาห์นี้สำหรับคู่ Battle ที่แฟนรายการรอคอยลุ้นให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันของคู่ที่จะมาโชว์เสียงทรงพลัง ในเพลงสากลอย่างใบเตยและลูกจันทร์ตัวแทนจากทีมโค้ชก้อง โชว์ที่เต็มไปด้วยการถ่ายทอดอารมณ์เพลงของไม้ ยีนรวมถึงมิติใหม่ของการ battle คู่ดูโอการมาเจอกันของพอฟลอยกับปลาเล็กปลาใหญ่และผู้เข้าแข่งขันอีกมากมาย บทสรุปของรอบ battle นี้จะเป็นอย่างไร เพราะสิทธิ์การ steal เพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออาจจะต้องเกิดการสั่นสะเทือนจากการโยกย้ายลูกทีมได้ ร่วมติดตามชมหน้าผู้เข้าแข่งขันที่จะได้ไปต่อในแต่ละทีม รับชมความสนุกไปพร้อมกันในรายการ The Voice Thailand 2024 รับชมความสนุกทุกวันอาทิตย์ เวลา 18 นาฬิกาทางช่องวัน 31 และติดตามความเคลื่อนไหวและชมย้อนหลังได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย พร้อมเพลิดเพลินกับรายการย้อนหลังได้ทาง Netflix และมาร่วมลุ้นไปด้วยกันใน The Voice Comeback Stage ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 18 นาฬิกาทาง YouTube The Voice Thailand นี้ The Voice Thailand เสียงจริงตัวจริง อังกฤษ The Voice Thailand เป็นรายการประกวดร้องเพลง โดยบริษัท The One Enterprise จำกัด มหาชน ซื้อลิขสิทธิ์รายการ The Voice จากเทาป้ามีเดียกรุ๊ปประเทศเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันอยู่ในเครือ ITV Studio มาผลิตในรูปแบบของประเทศไทยผ่านบริษัท Exit 365 จำกัด ออกอากาศทางช่องวัน 31 ซีซั่น 9 ได้มีการออกอากาศให้รับชมย้อนหลังบนแพลตฟอร์ม Netflix ด้วย ก่อนหน้านี้รายการถูกซื้อลิขสิทธิ์โดย True Music และ PPTV และผลิตรายการโดยโต๊ะกลมโทรทัศน์ และ AP&J Production ออกอากาศทางช่อง 3 และ PPTV ตามลำดับ เริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 กันยายน พศ 2555 มาจนถึงปัจจุบัน การแข่งขันประกอบด้วย 3 รอบคือ The Blind Audition Battle Phase และ Live Show และจากฤดูกาลที่ 2 เป็นต้นมาได้เพิ่มรอบน็อกเอาท์เข้ามาอีกทำให้กลายเป็นทั้งหมด 4 รอบ โดยในการ Blind Audition ผู้เข้าประกวดจะถูกคัดเลือกจากเสียงร้องเพียงอย่างเดียว โดยเหล่าโค้ชจะนั่งหันหลัง ให้กับผู้เข้าแข่งขันและเมื่อได้ยินเสียงร้องที่ถูกใจ โค้ชจะกดปุ่มเพื่อหมุนเก้าอี้หันหน้ากลับมาหาผู้เข้าแข่งขันเพื่อรับเข้าสู่ทีม ในฤดูกาลที่ 7 ของรายการ ได้มีการเพิ่มกติกาพิเศษคือปุ่ม บล็อก บล็อก ซึ่งจะให้โค้ชทุกคนมีสิทธิ์กีดกันโค้ชคนอื่นในการนำผู้เข้าแข่งขันเข้าทีมตัวเอง ทำให้รายการมีสีสันมากขึ้น